สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในการ อถอดโครงคอยเย็นเพื่อจะล้างนะครับว่า จะถอดยังไงนะครับจะอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างมีอะไรบ้างอ่าและ และอย่างหนึ่งอ่าทำไมเราถึงต้องล้างแอร์นะครับหนึ่งเลยก็คือบางทีมันแอร์เราใช้งานไปเนี่ยมันเกิดปัญหานะครับหนึ่งอาจจะมีน้ำหยดนะครับน้ำหยดคืออาจจะตัน ถาดน้ำทิ้งหรือตามตันชุดท่อทางที่น้ำทิ้งเดินไปนะครับข้องอต่างๆนะครับ นี่คือปัญหาใหญ่หลักเลยนะครับคือมันน้ำมันก็กระเซ็นมาในห้องเรานะครับ มันทำให้ห้องเราเปียกนะครับ สองอ่าแอร์เราฝุ่นเยอะเป็นอ่าแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการทำความเย็นต่ำนะครับทำให้ แอร์เราเป็นน้ำแข็งนะครับก็คือพอเซ็นเซอร์ตัดไปแล้วก็น้ำแข็งละลายครับน้ำมันก็กระเด็นออกมานะครับ สามแอร์เราไม่เย็นไม่ฉ่ำนะครับบางทีฝุ่นมันตันเยอะเกินไปนะครับ ตันที่ชุดคอยเย็นตันที่พัดลมโพรงกระรอกนะครับทำให้แอร์เราไม่เย็นไม่ฉ่ำสี่มีเสียง ดังนะครับคือเสียงพัดลมโพรงกระรอกนะครับ เวลามันดูดอากาศ แล้วเป่าออกมานะครับคือฝุ่นมันไปจับที่ใบพัดนะครับ บางช่วงก็จับเยอะบางช่วงจับน้อยนะครับแล้วเสียงลมมันก็จะออกฟู่ฟู่ฟู่นะครับไม่เสถียรนะครับเวลาเราเอามือเนี่ย ไป ไปอังดูลมนะครับบางทีบางช่วงก็ออกเยอะบางช่วงก็ออกแรงนะครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ควรจะในการบำรุงรักษานะครับเราควรจะล้างแอร์ทุกๆ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับหรือปีหนึ่งล้างสองครั้งนะครับหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดบำรุงรักษาเบื้องต้นก็นำฟิลเตอร์มาล้างได้ทุกเดือนก็ดีนะครับตัวกรองฝุ่นข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการล้างแอร์กันนะครับ นี่คืออุปกรณ์หลักๆเลยนะครับ มาดูกันครับ สายไฟนะครับชุดสายไฟ นี่ครับ blower ไว้ เวลาเราล้างเสร็จเราต้องเป่าให้แห้งนะครับ นี่ครับ blower นะครับ แล้วก็ไขควงนะครับไขควงแฉกนะครับไขควงแบนไว้เผื่อ อ่า อันนี้อีกด้านหนึ่งเป็นแบนนะครับเผื่อไว้งัดนะครับ คือบางทีมันอาจจะติดอะไรสักอย่างนะครับเราเอาไว้งัดนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะ ในตัวคอยเย็นผมจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งผมจะใช้ซันไลต์ล้างครับอีกครึ่งหนึ่งผมใช้น้ำยาล้างคอยล้างนะครับ น้ำยาล้างคอยนะครับ อ่า แล้วก็มีผ้าผ้าสะอาดผืนหนึ่งนะครับแล้วก็ผ้ายางนะครับที่สำหรับในการ รองน้ำนะครับจะเป็นผ้ายาง อ่าผืนใหญ่ๆหน่อยก็ได้สี่หรือผ้ายางล้างแอร์โดยเฉพาะก็ได้อันนี้คือผ้ายางล้างแอร์โดยเฉพาะนะครับ อ่า แล้วมีถุงนะครับไว้คลุมอ่าเวลาถอดออกมาคลุมบอร์ดนะครับ เราก็จะมาดูส่วนนี้นะครับ จะมี ปั๊มน้ำในแรงดันนะครับที่จะใช้ในการล้างแอร์นะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดนะครับถ้าไม่ใช้ปั๊มนะครับเราจะใช้สายยาง ตามก๊อกก็ได้ครับแต่น้ำต้องแรงหน่อยนะครับก็ได้ก็ได้ครับต่อสายยางมานะครับ แล้วก็มีถังน้ำนะครับใส่น้ำนะครับ อ่ามาดูวิธีการถอดกันเลยนะครับ มาดูเลยครับเดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีการถอดโครงของ แอร์ Panasonic นะครับอ่ามาดูที่จุดน็อตสกรูอยู่นะครับมีอยู่สองจุดนะครับ อ่าลืมบอกไปนะครับก่อนอื่นที่เราจะทำการซ่อมทำหรือล้างนะครับเราอ่าต้องเอาเบรกเกอร์แอร์ลงก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะครับ อ่าวันนี้ฝนตกนะครับใส่สังกะสีนะครับลงรถนะครับเอ่ออาจจะเสียงดัง อ่าได้อรรถรสหน่อยนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีคนที่จะ อ่าบำรุงรักษาเบื้องต้นก่อนนะครับคือถอด อ่าเฉพาะฟิลเตอร์มาล้างนะครับโดยจับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งขวา ฝั่งนี้นะครับข้างซ้ายก็จับเหมือนกันนะครับ อ่าข้างซ้ายก็จับเหมือนกันนะครับ เรายกขึ้นพร้อมกันนะครับอ่ายกขึ้นพร้อมกันก็จะเห็น เห็นฟิลเตอร์นะครับ อ่าอันนี้มันล็อกอยู่นะครับอ่ามันมันมันค้างอยู่แต่มันตัวล็อกไม่ดีอ่ามันจะค้างอยู่ประมาณนี้ครับเราก็ถอดฟิลเตอร์นะครับ ถอดออกไปล้างเลยนะครับ หมายถึงว่าเฉพาะคนที่จะ บำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับล้างเราควรล้างฟิลเตอร์เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ อย่างต่ำนะครับ เวลาการฉีดนะครับเราจะใช้ blower เป่าลม เป่าเฉพาะด้านนี้ออกไปก็ได้ครับ แล้วค่อยไปล้างก็ได้หรือจะล้างเลยก็ได้ฉีดน้ำฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งที่เนี่ยครับฝั่งด้านในก่อนหรือฝั่งด้านโค้งก่อนนะครับฉีดออกไปนะครับ แล้วค่อยมาฉีดฝั่งนี้นะครับอ่าถึงว่า อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วทีเนี้ย ถ้าเราไม่เอาตรงนี้ขึ้นก็ได้นะครับเราจะถอด อ่าบะไอไอตัว ตัวนี้ออกเลยก็ได้นะฮะตัวหน้านี้ออกก็งัดขึ้นนะครับงัดก็ออกมาเท่านี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการถอดโครงนะครับหรือเราจะ ไม่ถอดออกมาจะถอดครั้งเดียวก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ดูครับ อ่าจะถอดครั้งเดียวครับอ่าครั้งเดียวก็ได้อ่า อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับไขควง แฉกนะครับมาดูตรงที่นี้ครับที่น็อตตะกรูปิดอยู่ครับนี่ครับ งัดขึ้นนะครับ ของแอร์พนามีสองจุดนะครับฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับงัดขึ้นครับอ่า แล้วก็ขันเลยครับ กดด้านซ้ายนะครับ กดอย่างรวดเร็วครับเพื่อจะให้คลิปมันไม่ยาวมากไปนะครับ อ่า กดอ่าน็อตออกมาแล้วครับ มาดูฝั่งซ้ายนะครับเหมือนกันครับงัดตัวนี้ขึ้นครับ เหมือนกันครับเหมือนกันครับ หมุน น็อตสกรูฝั่งซ้ายนะครับหมุนไปด้านซ้ายนะครับ อ่า น็อตมีแค่สองจุดนะครับของแอร์พานารุ่นนี้นะครับอ่าออกแล้วครับ อ่าพอออกแล้ว ทีนี้นะครับโครงตัวนี้ เราจะงัดขึ้นมานะครับจับ ข้างล่างตรงนี้นะครับสองฝั่งนะครับซ้ายและขวานะครับ งัดขึ้นมานะครับงัดขึ้นอ่าเห็นไหมตรงนี้มันจะติด ตัวสวิงบานสวิงนะครับ เราก็ยกยกหน่อยครับเพื่อจะงัดขึ้นครับ อ่างัดนี่ครับงัดขึ้นอย่างนี้ครับ แค่นี้เองนะครับ งัดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วครับอ่าพอเราได้ ถอดโครงออกแล้วนะครับอ่าเรามาดูตรงถาดน้ำทิ้งนี่นะครับเราจะถอดถาดน้ำทิ้งออกนะครับ ถาดน้ำทิ้งทีนี้ อ่าเรามาถอดมอเตอร์สวิงก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็เอา เอ่อ ชุดรับสัญญาณรีโมทนะครับเอาลงมาก่อนแล้วก็ถอดมอเตอร์สวิงนะครับ มอเตอร์สวิงนะครับมีน็อตสกรูอยู่ตัวเดียวครับ มีน็อตสกรูอยู่ตัวเดียวตัวเล็กๆนะครับอ่าหมุนซ้ายเหมือนกันครับเพื่อจะถอดนะครับ เอาน็อตสกรูออกมานะครับแล้วดึงมอเตอร์สวิงออกมาครับอ่าอ่านี่ครับมอเตอร์สวิงนะครับ ออกมาก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราได้ อ่า ได้ตรงนี้แล้วครับมาดูตรงฝั่งนี้นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีน็อต ยึด จะไม่มีน็อตยึดถาดน้ำทิ้งนะครับมันจะมีแต่แค่ซ็อกเก็ตนะครับมาดูข้างล่างกันครับ เห็นไหมซ็อกเก็ตมันจะยึดอยู่ครับนี่ครับหนึ่งจุด มีอยู่สามจุดครับนี่ตรงกลางครับ เห็นไหมครับนี่ครับตรงกลางแล้วก็มีนี่ครับ รุ่นนี้เอาออกง่ายๆครับกดกดข้างในลงนะครับ นี่ครับกดข้างในลงอย่างเดียวนะครับนี่ครับออกนะครับ กดข้างในลงนะครับ ชุดถาดน้ำทิ้งก็จะออกครับบางทีนี่ครับ ฝุ่น มันไปตันที่ถาดนะครับวิ่งมาตันที่นี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับมันวิ่งมาตันที่นี่น้ำมันก็จะล้นถาดนะครับทำให้เราอ่าน้ำมันกระเด็นที่ห้อง ห้องของเรานะครับ เห็นไหมครับ บางทีมันนี่ครับอ่าอ่าเราถอดเรียบร้อยนะครับ ต่อไป เราก็หา หาถุงพลาสติกนะครับมาคลุมชุดบอร์ดนะครับ อ่าเพื่อไม่ให้น้ำมันกระเซ็นเข้าไปเวลาเราฉีดล้างแอร์นะครับ คลุมที่บอร์ดเลยนะครับ หรือใครจะไม่คุมก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ผมคุมทุกครั้งนะครับ แล้วจะมีเพื่อนๆถามว่าเรา จะถอดพัดลมโพรงรอกถอดได้ครับพัดลมโพรงรอกครับแต่เพื่อที่ให้คลิปนี้ ในการรวดเร็วในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะล้างแบบนี้นะครับปกติผมไปล้างแบบนี้ราคา สี่ร้อยบาทนะครับแอร์ขนาด เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับผมคิดราคา สี่ร้อยบาทนะครับผมไม่ได้ถอดพัดลมโพรงรอกนะครับ แต่ถ้าถอดผมก็อาจจะคิดอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ล้างแค่นี้ก็สะอาดแล้วครับ อ่า นี่ครับ อ่าเพื่อนๆท่านใดอยากถอดพัดลมโพรงรอกก็ง่ายๆนะครับ มันจะมีอยู่นี่ครับ อ่านี่ครับ น็อตยึดมอเตอร์พัดลมโพรงรอกเอาตัวน็อตตรงนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับเอาน็อตตรงนี้ออกนะครับที่เห็นอยู่นี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับน็อตน็อตจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ เป็นน็อตสกรูอยู่ครับแล้วก็มันจะมีน็อต ยึดแผงคอยอยู่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับน็อตตรงนี้อ่าอยู่ฝั่งซ้ายนะครับออกอีก แล้วก็ค่อย ดึงมอเตอร์ อ่าผิดจุดครับดึงพัดลมโพรงร่องนะครับออกไปนะครับแค่นี้ก็ออกแล้วครับแต่วันนี้ผมจะล้างโดยอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ผ้ายางล้างแอร์นะครับ ในการมาครอบนะครับ ที่จะรองน้ำ หรือจะใช้เป็นผ้ายางผืนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ เราสะดวกนะครับบางคน ไม่มีผ้ายางล้างแอร์แต่มีผ้ายางผืนใหญ่ๆนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเวลาไม่มีนะครับอ่า นี่ครับคร่าวๆครับนี่ครับเราก็จะได้อย่างนี้ครับ อ่าเราใส่ผ้ายางเสร็จแล้วนะครับ บางทีเราก็ต้อง ถ้าเรามีบันไดเราก็จะเอาบันไดแล้วก็ถือไว้ เราก็มัดใส่บันไดมันก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับเวลาเราฉีดน้ำฉีดอะไรมันก็จะไหลลงตรงนี้นะครับตรงผ้ายางล้อที่เราลองไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะแบ่งเป็น อย่างนี้นะครับ แบ่งครึ่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ผมจะใช้น้ำยาซันไลต์ล้างนะครับซันไลต์เป็น ในการฉีด อ่าเพื่อจะล้างคอยครับฝั่งนี้ผมจะใช้น้ำยาล้างคอยโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอ่า ฝั่งไหนจะสะอาดกว่ากันครับ แต่ถ้าส่งโป่งบ้างผมแนะนำใช้น้ำยาล้างคอยนะครับแต่ใครไม่มีก็ใช้สไลด์ก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมฉีดสไลด์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับ อ่าเอามาสไลด์ไว้ก่อนนะครับแช่สไลด์ไว้ก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งน้ำยาล้างคอยนะครับ น้ำยาล้างคอยโดยเฉพาะเลยนะครับ แช่ไว้นะครับหนึ่งนาทีนะครับน้ำยาล้างคอยครับ เพื่อที่จะให้มันซึมเข้าไปในคอยนะครับ อ่าสมมติว่าเรามาเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะฟองขึ้นนะครับตรงที่เรา ลองครับ ตรงที่เราใช้น้ำยาล้างคอยโดยเฉพาะครับเห็นไหมครับมันจะ ฟองมันจะขึ้นมันจะกัดฝุ่นออกนะครับเห็นไหมครับฝั่งสไลด์ ก็เป็นน้ำยาล้างจานธรรมดาครับ แต่ทีนี้ในการเทคนิคในการฉีดนะครับผมจะตั้ง เวลาเราฉีดนะครับเราจะฉีดตรงๆอย่างนี้นะครับอย่าฉีดเอียงอย่างนี้ครับเพราะฉีดเอียงปุ๊บคีบตรงนี้มันจะล้มนะครับพอมันล้มเนี่ยมันจะ อ่าเวลา blower ดูดลมมันจะลมไม่ผ่านนะครับมันจะล้มนะครับ เราฉีดให้ฉีดตรงๆผมจะตั้งปืนในแนวตั้งนะครับนี่ครับ เห็นปืนไหมครับนี่ครับจะแนวตั้งอย่างนี้ครับ แนวตั้งอย่างนี้นะครับอ่านี่ครับลองฉีดดูครับนี่ครับ มันจะเป็นแนวตั้งนะครับ อ่า เวลาเราฉีดนะครับ ตั้งปืนตรงๆนะอ่าแต่ผมจะฉีดฝั่งนี้ก่อนอ่าฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ ฉีดนี่ครับ เวลาเราฉีดไปนะครับเราต้องจับพัดลมโพรงกระรอกข้างล่างไว้ด้วยนะครับเพราะเผื่อพัดลมมันจะหมุนแล้วมันจะ อ่าเป็นการช็อตรอบนะครับจับไว้ด้วยนะครับฉีดเวลาฉีดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ อันนี้ฝั่งน้ำยาล้างจานนะครับนี่ครับ ถ้ามันโสโครกไม่มากนี่ก็ แค่น้ำยาล้างจานก็ออกแล้วครับอ่ามาดูฝั่งน้ำยา ล้างคอยโดยเฉพาะครับอ่าเราฉีดนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตั้งปืนให้ในแนวตรงๆนะครับอย่าเอียงนะครับอ่าเอียงเราคีบล้มนะครับ แล้วก็ฉีดพัดลมโพรงกระรอกนะครับจับพัดลมไว้ด้วยนะครับข้างล่างครับ อ่าเมื่อกี้ผมลืมอ่าใช้น้ำยาฉีด ฉีดแช่ไว้นะครับตรงพัดลมโพรงรอกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมข้ามตรงนั้นไปนะครับบางทีเพื่อนๆจะล้างเราก็ต้อง ฉีดน้ำยา อ่าแช่ไว้ก่อนนะครับฝุ่นจะได้ออกง่ายครับ เห็นไหมครับฝุ่นนะครับ ฝุ่นฝังอยู่นะครับ อ่าฝุ่นเยอะเลยครับ แล้วถ้า แอร์เครื่องไหนนะครับถ้าเราล้างฝั่งนี้ได้นะครับเราก็ฉีดเลยนะครับบางทีฝุ่นไปตันอยู่ตรงนี้นะครับ ฉีดล้างเลยนะครับบางที อ่า ที่ผมแนะนำมาครับคือบางทีการติดตั้งเราอ่ะให้มันห่างจากเนี้ย จากฝ้าเนี้ยลงมาสัก ประมาณยี่สิบ ได้ยี่สิบเซนขึ้นก็ดีนะครับเพราะว่าบางทีเราเวลาเรา maintenance มันจะมันจะง่ายนะครับมันจะสะดวกแล้วอ่า ช่างด้วยนะครับ อ่าเราก็ฉีดนี้ครับ ฉีดไปเลยครับบางทีฝุ่นมันอยู่ข้างหลังก็มีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูครับ อ่านี่เห็นไหมครับบางทีมันจะมีฝุ่นมีคราบอะไรเต็มอยู่นะครับบางที มันจะฝังอยู่นะครับอ่า ฉีดเลยครับ เราต้องมองดูนะครับว่าสะอาดหรือเปล่าครับอ่าเห็นไหมครับ ใช้พัดลมนะครับจับพัดลมไปด้วยครับหมุนค่อยๆนะครับ อ่า เป็นไงครับเห็นไหมครับ การล้างคร่าวๆก็เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่าฝั่งที่เราใช้น้ำยาล้างคอยโดยเฉพาะเป็นไงครับ จะขาว ฝั่งนี้ก็ ก็ยังมีคราบนิดนึงนะครับ แต่ถ้าฝุ่นไม่เยอะเราก็ใช้ได้นะครับอ่าน้ำยาล้างจานสไลด์ถ้าฝุ่นเยอะนี่ แนะนำน้ำยาล้างคอยเลยนะครับแช่แช่ไว้หนึ่งนาทีนะครับแล้วก็ล้างออก อ่าด้วยน้ำสะอาดนะครับ ให้หมดจดเลยนะครับ อ่าต่อไปเวลา เราล้างเสร็จนะครับ เราก็ใช้ในการเป่าให้แห้งนะครับอ่าเวลาเราเป่านะครับเป่าให้มันตรงๆเหมือนกันนะครับเนี่ยให้มันตรงๆอย่าเอียงอย่างนี้ครับเพราะเอียงปุ๊บเดี๋ยวคีบจะล้มนะครับ เอียงถ้าเราเอียงเป่าเอียงอย่างเงี้ยเดี๋ยวคีบจะล้มนะครับ อ่าเมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนะครับตอนเราฉีด ฉีดล้างนะครับเราต้องฉีดล้างท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับ ใช้ปั๊มหรือสายยางนะครับฉีดล้างท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับ เพื่อจะล้างฝุ่นหรือเมือกที่อยู่ในท่อน้ำทิ้งนะครับ อ่า อ่าผมจะใช้ blower ก็ได้ครับเราก็เป่าไปเลยครับ อ่าเวลานั้นเราก็จับพัดลมไว้เหมือนเดิมครับพัดลมพวงรอกครับ ตรงๆครับ ตรงๆครับเวลาเราเราฉีด blower เหมือนกันนะครับตรงๆตรงๆคีบอันนี้ครับอย่าเอียงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคีบล้มครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ blower เป่าแห้งระดับหนึ่งแล้วนะครับเราก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับเช็ดนะครับ ล้วงเข้าไปเลยนะครับเช็ดเข้าไปครับ แต่ถ้าอ่าอย่างช่างอย่างผมไปล้างแอร์นะผมจะล้างนานกว่านี้นะครับอันนี้คือคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อให้เวลามัน มันไม่เยอะไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับแล้วทีนี้ไอ้ส่วนที่ว่าเป็นบอร์ดนะครับส่วนนี้เราก็ใช้ blower เป่าเลยนะครับ เป่าให้แห้งครับเผื่อมีน้ำมีอะไรมาค้างอยู่แถวนี้ อ่าเป่าแล้วนะครับ อ่าหลังจากที่เราเป่า blower แห้งอ่าแล้วนะครับ เราก็เอาผ้ายางที่คลุมรองน้ำออกนะครับ ขั้นตอนต่อมาในในการประกอบขั้นตอนแรกนะครับเราก็ใส่ถาดน้ำทิ้งก่อนนะครับ ถาดน้ำทิ้งนะครับเวลาใส่ให้เรามาใส่ตรง คอถาดน้ำทิ้งก่อนนะครับเพื่อจะให้นี่ครับ เพื่อจะให้มันลง ลงคอนะครับนี่ครับมันจะอยู่ในระดับนี้ครับเราใส่ไปแล้วก็มา มาดูฝั่งนี้ให้มันเข้านะครับ ใส่แล้วก็มาดูฝั่งซ้ายนะครับ อ่ามันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับเห็นไหมครับ เราก็ดันเข้าไปเลยครับเห็นไหมครับเข้าแล้วครับ เรามาดูล็อกข้างล่างครับเป็นไงครับอ่าเห็นไหมครับมันก็จะเข้าล็อกของมันครับ เนี่ยเข้าแล้วครับ เนี่ยครับ การใส่ถาดน้ำทิ้งก็แค่นี้ครับง่ายๆครับ อ่าเราก็ไปล้างทุกชิ้นเลยนะครับทั้งถาดน้ำทิ้งทั้งฟิลเตอร์ทั้งโครงนะครับให้สะอาดนะครับผมจะข้ามขั้นตอนนั้นไปครับเพื่อให้คลิปเร็วขึ้นนะครับ แล้วต่อมาเราก็มาใส่ อ่ามอเตอร์ มอเตอร์สวิงนะครับ มอเตอร์สวิงก็ ง่ายๆครับใส่เข้าไป แล้วก็จะมีน็อตล็อกอยู่นะครับ พอเราใส่ตัวอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ ตัวรับสัญญาณนะครับ เราก็ใส่ตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับ นี่ครับใส่ให้ลงร่องนะครับลงล็อกนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ลงครับ ใส่ให้ลงล็อกนะครับ อ่านี่ลงแล้วครับอ่าเห็นไหมครับ จะลงล็อก ทีนี้เราก็จะ อ่าเอาตัว เคสมาใส่นะครับ การใส่ตัว ตัวเคสหรือตัวโครงนี้นะครับ ให้เราใส่จากข้างล่างไปก่อนนะครับข้างล่างนี้ครับเห็นไหมครับ ข้างล่างนี้ไปก่อนนะครับ ข้างล่างนี้ไปก่อน เห็นไหมตรงช่องนะครับ นี่ครับถ้าข้างล่างเข้านะครับเห็นไหมครับข้างล่างมันเข้าแล้วเราก็ดูครับ แล้วทีนี้มาดูข้างบนนะครับ มันจะมีอยู่ตัวล็อกอยู่สามจุดนะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองนะครับและตัวที่สามนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดไปแล้วเราก็ เข้าแล้วเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กดน็อตสกรูนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีภาพให้ดูอย่างเร็วนะครับ เรากดน็อตสกรูแล้วก็ที่ปิดนะครับ กดไปเลยนะครับ หมุนขวานะครับเวลาเรากดน็อตสกรูนะครับ อ่ากดเสร็จแล้วก็ที่ปิดปิดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แล้วก็ที่ปิดนะครับนี่ครับ เรามาดูตรงนี้นะครับอ่าใส่ฟิลเตอร์นะครับ เราต้องไปล้างทุกชิ้นเลยนะครับโครงก็ล้างนะครับ เมื่อกี้ผมจะเน้นเฉพาะล้าง ให้ดูตรง ล้างคอยแผงคอยกับพัดลมโครงกระรอกนะครับ ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับ นี้ เรียบร้อยนะครับอันนี้อ่า ไม่ใช่ฟิลเตอร์ของรุ่นของมันนะครับตัวนี้นะครับอ่าถือว่าโอเคนะครับใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิด หน้าเคสลงมานะครับ แค่นี้นะครับ สำหรับแค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการล้างแอร์ของ Panasonic นะครับ เพื่อนๆสงสัยขั้นตอนไหนนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ บางทีคลิปมันอาจจะ รวบรัดไปบางทีนะครับบางทีก็ ในการ ล้างแอร์ก็ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสวัสดีครับ